เปิดโมเมนต์หวานสงกรานต์แต่งหน้าให้แมทที่เห็นแล้วต้องร้องว้าว มีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนคลับได้ชมกันอยู่บ่อยครั้งสำหรับคู่รักสงกรานต์ เตชะณรงค์และแมท-ภีรนีย์ คงไทย มีภาพและคลิปน่ารักน่ารักลงบนโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรมามากมาย ก็จับมือผ่านกันมาได้อย่างดี วันนี้เราก็จะพาไปชมโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขา เป็นโมเมนต์ที่สงกรานต์ได้จับแปรงแต่งหน้าสะบัดแปรงแต่งหน้าให้กับแมท โดยสาวแมทก็บอกว่าทุกคนทำเป็นเล่นในส่วนของแก้มฝั่งนี้ดูตอบเลยอะเฮ้ยทุกคน พี่สงกรานต์ shading แก้มแบบเยี่ยมมากเลย ในขณะที่ทางด้านสงกรานต์บอกว่า บอกแล้วจบสายศิลป์มา โมเมนต์นี้จะน่ารักขนาดไหนไปชมกันจ้า